โอเคครับ ตอนนี้ก็เพิ่งเช็คชื่อไปนะครับ ตอนนี้เวลา 9:37 นะครับผมนี่ดู เนี่ย 9:38 แล้ว ก็ตอนนี้นะครับกำลังทยอยเช็คชื่ออยู่นะครับผมเนี่ยก็จะเห็นแบบว่าหน้าเพื่อนๆนะ ตอนนี้ก็เข้ามาประมาณ70คนแล้ว วันนี้นะครับผมก็มาถ่าย vlog นะครับ เรียนออนไลน์ปี 4 นะครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นอาทิตย์ที่เท่าไหร่ละ 3-4 แล้วมั้งที่ผมเปิดเทอมนะ ก็คือวันนี้นะก็มีเรียนแค่วิชาเดียวนะครับ คือวิชานี้วิชากฎหมายนะครับ เรียน 9:30 น.อาจจะเกือบถึงเที่ยงหรือว่า 11 โมงกว่าก็แล้วแต่อาจารย์สอนนะครับ ว่าจะถึงกี่โมง แต่ส่วนมากก็ น่าจะเกือบเที่ยงนะ บางทีก็เที่ยง นะครับ แต่ว่าตอนบ่ายนี้ก็เหมือนจะผมต้องเข้าสัมมนานะครับ สัมมนาวิชาการ เพราะว่าเขาสั่งมาว่าให้เข้าเกี่ยวกับสัมมนานะครับ คือจะเข้าเกี่ยวกับนิเทศหรือว่าเกษตรก็ได้ ผมก็เลือกเข้าของนิเทศนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูว่าตอนบ่ายมีสัมมนาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผม
ที่เรียนไปนะคะ คราวนี้เนี่ยเราจะเริ่มเข้าสู่เรื่องของสื่อมวลชนและชนแล้วก็สังคมได้ทราบนะคะ เราเป็น messenger ที่มันมีความเกี่ยวข้องนะคะว่ามันมีกฎหมายอะไรบ้างที่มันเข้ามากำกับนะคะ หรือว่ามันผิดกับหลักศาสนาเนี่ยเขาก็จะ เขาเรียกอะไรอัฟกานิสถานเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอยู่ไกลกันมากนะคะ เขากลับมีความนัดกัน
ขอบคุณค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ผมก็เรียนเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณนี่เที่ยง 12นะครับ หิวข้าวมากเดี๋ยวลงไปกินข้าวก่อนนะครับผม ไป โอเคครับ ตอนนี้ผมก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าตอนบ่ายโมงครึ่งเนี่ยผมต้องเข้าฟังสัมมนานะครับ ก็ว่าจะสั่งพวกชาไข่มุกนะครับมากินแบบเวลาเข้าฟังนะฮะก็สั่งแบบ ชาไข่มุกใกล้ๆอ่ะทุกคน เดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวมันนาน ตอนนี้มันก็ เที่ยง 37แล้ว ก็เดี๋ยวสั่งชาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปอาบน้ำก่อน ครับ ครับ โอเคครับทุกคนก็ผมก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็เวลา นี่ฮะเห็นไหมเนี่ยไม่เห็น ตอนนี้ก็บ่ายโมง 11แล้วนะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ20นาที ก็เดี๋ยวไปเป่าผมก่อนเซ็ตผมก่อน โห ทุกคนผมยาวมากอะ ไม่ได้ตัดเลยอะ คือแบบทุกคนอาจจะเห็นนะแบบบางคลิปผมก็จะแบบปัดเป๋หรือบางคลิปผมก็จะแสกกลางนะเพราะว่าถ้าสมมติแบบเราเอาลงมาอย่างเงี้ยมันบังหน้าทุกคนแล้วมันคันนะมันมองไม่ค่อยเห็นก็เลยแบบต้องแสกกลางแล้วก็คาดผมนะอยู่บ้าน อยากตัดผมมากเลยแบบว่าผมทำคลิปแบบตัดผมเองดีไหมครับทุกคนเป็นไงผมยาวไหมผมยาวมากอะพอปัดแบบปัดข้างอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็บ่ายโมงยี่สิบแล้ว เดี๋ยวผมไปเตรียมตัวก่อนนะเนี่ยแล้วก็ ไปกินน้ำแหละ จริงๆผมมีเรียนเช้าบ่ายแต่ว่า ก็ดีครับที่แบบว่าบ่ายเรียนเป็นวิดีโอไม่งั้นก็อดเข้าฟังสัมมนาเลยก็เดี๋ยวผมไปเข้าฟังสัมมนาก่อนไป
Recording in progress.
ครับเพชรนะครับผมปรีธิเดชนะครับจบการศึกษาชั้นปริญญาตรีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
นะครับ ก็จริงๆต้องบอกว่า ความรู้สึกนะครับว่ามันเป็นหมุดเทิร์นที่มันค่อนข้างแตกต่างออกไป
ร้อนมากทุกคนเดี๋ยวเปิดแอร์ก่อนเปิดแอร์
ระหว่างรอการติดต่อขออนุญาตเป็นคุณสุภวรรณก่อนได้ไหมครับ ก็คุณสุภวรรณภาพนะครับแล้วเอาแค่เสียงก่อนก็ได้ครับจะดึงแบตวิชได้ครับ
นี่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญเลยของ การที่นักแสดงตลกเข้ามาสู่วงการภาพยนตร์
โอเคครับผมตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม คือถ้าแบบปกติไม่ถ่ายคลิปก็จะไม่ได้แบบมานั่งโต๊ะคอมอย่างนี้นะผมก็จะนั่งเรียนตรงโซฟานะไม่ได้แบบว่ามาเสียบจอต่อจออะไรอย่างนี้นะทุกคนโอเคไหนๆก็ถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา ติดชั้นครับทุกคนยึดชั้นนี่เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่นะ ทุกคนเห็นไหมคืออย่างนี้เป็นโต๊ะคอมใช่ไหมครับแล้วก็ อันเนี้ยมันโล่งผมสั่งชั้นที่แบบว่าไปยึดมาแล้วก็แบบจะเอาของเขิงมาวางให้มันแบบมันดูไม่โล่งอ่ะก็นี่ ตัวนี้ผมสั่งมาหลายวันแล้ว เนี่ย โอเคทุกคนก็ ผมสั่งตัวชั้นนี้มานะ สั่งมาจากใน Shopee ราคาน่าจะประมาณ100-200นี่แหละจำราคาไม่ได้นะทุกคนก็เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะไอ้ชั้นเนี้ยคือมันดีมากตรงที่เนี่ยผมให้ดูผมว่างานมันดีมากเลยนะคือแบบมันเก็บมุมเก็บอะไรอย่างเงี้ยให้อะคือมันมีทั้งหมด4ชิ้นนะครับมันมี4ชิ้นก็จะมีแบบยาวสั้นอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือประเด็นผมต้องเจาะผนังนะเขามีนี่มาให้ เป็นนี่ เป็นสกรูแบบนี้ทุกคนจริงๆผมเคยเจาะเองก็หลายครั้งแล้วนะเคยแบบพ่อแบบสอนให้เจาะเองอะไรเงี้ยนะก็เดี๋ยวจะลองเจาะเองดูนะครับครับทุกคนก็คือเมื่อกี้ผมก็จะยึดชั้นใช่ไหมแต่ว่าลืมไปว่าวันนี้ 4:30 ผมต้องมีสอบเขาเรียกว่าอะไร English อะไรวะ KMITL Eng Placement Test นะครับของปี 4นะครับผมจริงๆก็คือคนที่สอบF10 Exam เนี่ยไปแล้วก็ไม่ต้องสอบอันนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าสอบนี้เพื่อวัดผลเฉยๆนะครับแต่ว่าคือมันได้เกียรติบัตรด้วยไงผมก็เลยก็เดี๋ยวลองสอบดูนะครับ 4:30 นะฮะเมื่อกี้เพิ่งดูแบบพวกกำหนดการพวกวิธีการสอบไปก็ตอนนี้กี่โมงตอนนี้ก็บ่าย 3:31นะครับก็อยู่ประมาณชั่วโมงนึงก็เดี๋ยวผมขอแบบว่าเตรียมตัวเกี่ยวกับพวกระบบก่อนเพราะว่าเหมือนเขาให้เปิดกล้องตลอดนะเวลาสอบโอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอกัน 4:30 เลย โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ผมก็ลงไปอุ่นเกี๊ยวซ่ามานะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องสอบแล้วเดี๋ยวหิวงั้นก็ต้องกินรองท้องไปก่อนเดี๋ยวผมค่อยกินตอนเย็นอีกทีนึง นี่วันนี้กินไปแค่มื้อเดียว
ไปจ้ะเส้นทางสายข่าวหนึ่ง ไปเส้นทางสายข่าวจ้า อ่า
ดีมดีมดีมอยู่ปะดีมมันเข้ามาตอนไหนวะตอนไหน
เข้ามานานแล้วเข้ามานานแล้ว
ดีมเข้ามานานยังอะดีม
<laughs>
ผมเป็นก็ได้
เสร็จแล้วนะครับผม ก็ยึดชั้นเสร็จแล้วนะทุกคนดูมันสว่างนิดนึงเนี่ยผมลองหรี่ให้ดูมันจะเป็นไฟใส่ลุงนะทุกคนแต่ว่ามันค่อนข้างสว่างก็เลยต้องปรับ ISO ลงนะก็คือผมไม่ได้ใช้ไม้ฉากยึดไงทุกคนผมก็แบบว่าวัดเอาเลยแล้วก็เจาะเลยนะครับแล้วก็พ่อมาช่วยด้วยแต่โต๊ะก็คือโล่งขึ้นเยอะมากนะครับแต่ว่าชอบเลยอ่ะมันคลีนมากนี่นะฮะสวยเลยนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าผมจะจัดตรงนี้เป็นยังไงนะครับผมที่รู้ก็น่าจะเอาต้นแคคตัสนะครับมาวางเรียงให้มันดูสวยงามกว่านี้นะครับโอเคนะครับก็คือวันนี้ผมก็มาถ่าย vlog เรียนออนไลน์นะครับผมของปี 4 นะครับตอนแรกกะว่าเรียนแค่ช่วงเช้านะครับแล้วก็บ่ายก็คงทำนู่นนี่นะแต่ที่ไหนได้คือบ่ายเรามีเข้าฟังสัมมนานะครับมีสอบอิงนะครับแล้วก็เมื่อช่วงหัวค่ำนะครับก็มีคุยงานกลุ่มกับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับแบบว่าได้ถ่ายบรรยากาศหลายๆอย่างให้ทุกคนดูนะครับแต่ว่าถ้าผมแบบถ่ายตรงไหนแบบผิดพลาดไปหรือว่าแบบมุมบางมุมอาจจะแบบซ้ำๆบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็อยากจะถ่าย vlog แบบนี้นะครับบ่อยๆนะทุกคนใครที่ชอบนะครับผมก็คอมเมนต์หรือฝากกดไลค์กันเยอะๆนะครับจะได้แบบว่าเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ